这个啊，警察局先查你。
รีโมทมั้ง
ไอ้รีโมท
อันนี้โทรศัพท์ไปก่อนเลยครับ
ได้
เข้าไปเลยเอาถ่ายรูปก่อน
这个警察局让我问你们来这边是干嘛的？是做什么？干什么？你能回复吗？
คนชื่อดูเยียนเห่า
ไอ้ว่าไง
7,000
ไอ้170,000อะ
7,000
ความว่า
อะไรนะ
แกพูดแกเล่าให้ฟังว่าประมาณว่า
ใครจะให้พูดของเรา
เอาพี่ดอกร้อยไงของเรายังมี160เลย
ครับพี่
แล้ว
เบอร์นี่ส่วนมากจะสุ่ม คือเมืองจีนมันก็จะมีข้อมูลเหมือนบัตรประชาชนก็คือเหมือนของ แล้วก็ฐานข้อมูลลูกค้าก็อยู่คอมพิวเตอร์ทุกๆแต่ละคนค่ะ บอสเขาจ่ายให้กับเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนจีน โอนทางวิ
ปกครองผู้อะไรไปแล้วเดี๋ยวเขาไปดำเนินการต่อที่โรงพักครับ พอ
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้เราแค่จุดซีเลยเป็นไปยินยอมเป็นแผ่นดินมือประกาศที่มือเลย
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในวันนี้เป็นการปฏิบัติงาน ร่วมกันของ ทางผู้กำกับบางละมุงนะครับ ทางตมนะครับก็ทางท่องเที่ยวนะครับ ก็เนื่องจาก มีการสืบสวนทราบว่านะครับ ที่บ้านหลังเนี้ย ทาง ผู้กำกับบางละมุงได้มีการสืบสวนทราบว่าที่บ้านหลังเนี้ยมีการคนจีนนะครับ คนต่างชาติซึ่งเรารู้ว่าเป็นคนจีนเข้ามา อยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็น่าจะมีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับผิดกฎหมายนะครับ ก็เลยได้ทำการขอหมายค้นมาทำการตรวจค้นแล้วก็เมื่อเข้ามาทำการตรวจค้นที่บ้านหลังนี้เราก็พบคนจีนเบื้องต้นนะครับพบคนจีนจำนวน 12 คนนะครับพร้อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ โทรศัพท์มือถือ นะจำนวนหนึ่งนะครับ ก็สอบถามเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นการ คนจีนเนี่ยที่ทั้งหมด 12 คนเนี่ยก็มาปล่อยแล้วนำไปปล่อยเงินกู้นะครับหลอกปล่อยเงินกู้ให้คนจีนที่อยู่ต่างชาติชาติเดียวกันที่อยู่ที่ประเทศจีนนะครับแล้วนำผ่านทาง WeChat นะครับ การปล่อยกู้นี่ก็ คิดดอกประมาณ ร้อยละ 30 ต่อเดือนนะครับ เดือนหนึ่งนี้ก็มีหลายรายนะครับที่ทางคนจีนที่มาใช้บ้านหลังนี้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานปฏิบัติการในการปล่อยเงินกู้ในครั้งนี้ครับ
เบื้องต้นเราดำเนินคดีข้อหาอะไรครับ
ในเบื้องต้นนี่เราดำเนินการในเรื่องของทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับโดยรับอนุญาตนะครับสำหรับคนจีนในเรื่องของการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทางตมทางท่านกับบอยเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ ว่าคนจีนทั้ง12คนเนี่ย เข้ามามีเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีวีซ่านักเรียนนะครับ แล้วก็มีการอยู่ overstay อีก2คนนะครับ ซึ่งทางตมก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
โอเค